ไปดึงไปเออที่พาเบิ้งลูกสี่ไว้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
มามา ลูกได้ประมาณสี่เดือนครับพี่
ได้ประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องครับเอาไปไหมลูกไปไหมเดินเดินเดิน
มามามาพี่
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนล เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปของใบปอฟาร์มนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นฟาร์มน้องใหม่นะครับพี่น้องครับก็เป็น อี พี ที่สองแล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง หลังจากคลิปแรกออกไปก็ถือว่าโอเคอยู่ครับกระแสตอบรับก็ได้เพราะว่าเนื่องด้วยราคางัวนะครับของ คลิปแรกที่ผ่านไปนะครับก็ถือว่าพอต่อรองพอฟังพอเอาอยู่ครับนี่ละเอาก็ติดตามตอนต่อๆไปครับพี่น้องครับว่าราคางัวจะไปแบบใดเนาะสำหรับพิกัดนะครับก็อยู่ที่บ้านท่าประทาย ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลจากตะวันแดงมหาสารคามนะครับเด้อผู้ใดอยากจะมาฟาร์มนี่มาตั้งหลักอยู่ตะวันแดงก่อนก็ได้ครับพี่น้องครับเอาก่อนอื่นก็จะไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใบปอฟาร์มครับพี่
อ่า อ่า เป็นนะครับออกไป อี พี แรกล่ะกระแสตอบรับ
ครับกระกระแสตอบรับดีครับพี่เบิดเลยครับผม
อ่าเนี่ยนะครับผู้ใดอยากจะได้งัวราคาพอฟังนะครับเด้อติดตามไว้เลยจะมี อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าคุยกันไปกับน้องเขาเนี่ยครับก็คิดว่าน่าจะแบบนี้ละวสันวันราคาก็ได้เอารอบนี้สิมาจากไหนครับกติภาพมาเบิ่งจากหมายเลขแรกแล้วกันเนาะ
ครับหมายเลขหนึ่งครับพี่นี่ครับ
ตัวแรกติดป้ายให้เรียบร้อยนะครับเด้อนี่แหละตัวนี้เป็นงัวท้องไปผสมไปครับหรืองัวสาวครับ
ครับ หัว หัวสาวพร้อมผสมครับพี่
วัวสาวพร้อมผสมนะครับเด้อตัวนี้ส่วนสูงกะตีต่ำๆให้นะครับร้อยสี่สิบกว่าแล้วล่ะครับผม
ครับผม
เอาขณะถ่ายคลิปกะแดดอาจจะบ่แจ่มบ่แจ้งไปนะครับเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งเอาผู้ใดอยู่ไกลๆนะครับเนาะพอมาได้นะครับ นี่ อ่านี่นะครับตัวนี้บ่มีตำหนิอย่างนะครับเนาะ
บอครับพี่
อ่าขอฟังราคาตัวเบอร์แรกนะครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นแปดครับพี่
สี่หมื่นแปดพันนะครับเด้อนี่แหละสี่หมื่นแปดพันเบิ่งเนื้อหนังเอาอันนี้ต่อรองได้
ครับตัวร้องได้ครับพี่
อันนี้ราคาของเขานี่รวมส่งฟรีบ่ครับ
ส่งฟรีครับผมทั่วภาคอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ครับ
เห็นว่าได้สิเฮ็ดเสื้อแจกนะแม่นบ่ครับ
แมนครับพี่
อ่าแจกทุกตัวเลยบ่ครับเนี่ย
แจกทุกตัวครับพี่
แจกทุกตัวนะครับพี่น้องครับเอานี่แหละเบิ่งเอาครับพี่น้องไม่มีตำหนิหรอกครับผม
ครับผม
นี่แหละเล็บแข้งขาก็ถือว่ายังโอเคดีๆอยู่ด้วยครับเด้อนี่ อยาก เอานมผมสีเบิ้งให้นมก็เลี้ยวไปนี่ก็ซี่หัวอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่อนะครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสองครับเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับ เอครับผม
อ่าแล้วก็ Facebook นะครับเนาะเดี๋ยวจะขึ้น
ครับ Facebook กับสลาวุธครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นให้นะ
ไอดีไลน์กับ เบอร์นี้แหละครับผม
อ่าใส่ไลน์เบอร์นี้พร้อมนะครับเด้อพี่น้องครับตัวแรกเลี่ยมตัวเนื้อหนังดีๆแบบนี้แหละครับเอา
ครับ
ไม่มีตำหนินะครับเด้องวดสดๆอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่เอาสิภาพเบื้องส่วนไทยเนาะเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ ส่วนท้ายการเดินกับบ่มีตำหนิหรอกครับ วันนี้หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนี่เป็นงวดตัวแดงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่แยกลูกครับพี่
เป็นแม่แยกลูกแล้วก็เป็นงวดที่ตัวแดงดีทั้งตัวเด้อครับตัวนี้
ลูกมันเพิ่นขายไปหกหมื่นได้ครับพี่ตัวนี้
ลูกตัวนี้
แม่นครับลูก
ลูกตัวนี้ก็ขายไปหกหมื่นว่าสั่นครับพี่น้องครับเอา
แดงดีครับพี่
อยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งข้างทางนี้ สูงตัวนี้ก็ เดี๋ยวเด้อครับเด้อเบิ้งกัน น่าจะเกือบเกือบร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับสูงใหญ่อยู่เด้อครับนี่แดงดี
ขาดน้ำเลี้ยงไปน้อยนึงครับพี่
ลูกที่ไหนครับตัวที่มันแยกไป
ลูกที่สองครับลูกสามต่อไปครับ
ลูกที่ ลูกที่สามต่อไปนะครับ
ครับผม
อันนี้ผสมให้ไปครับนี่
ตัวนี้ยังครับพี่
ยังว่าท่านผสมอันนี้นมยังเต้านมไข่ๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ส่วนไทยนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ราคาก็ค่อยๆดูไปเด้อครับเด้อ เอาตัวนี้ราคาวาไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หาหมื่นสองครับพี่
ห้าหมื่นสองนะครับพี่น้องอันนี้งวดแยกลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่เต้านมใหญ่ๆอยู่หน่อยพี่น้องแดงดีพร้อมผู้ใดมักงวดแดงสีจัดๆนะครับเนาะ
ครับผม
นมสีหัวนะครับเด้อ เอาลูกขายไปหกหมื่นกว่าบาทละครับผมผู้ใดอยากจะได้กับเมาโหลดพูดคุยต่อรองเบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับนี่ ใบปอฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ
ติดตามไว้เลยครับพี่น้องก็จะมี อี พี ต่อๆไปแน่นอนครับ นี่ แผ่นหลังเห็นชัดไป อ่านี่หางกับบ่ดอกบ่มีด่างนะครับผม อ่านี่นะครับเด้อ เห็นชัดหรือยังนะครับพี่น้อง เอาหูสั่นๆนะครับส่วนหน้าครับพี่น้องครับ
สีจัดดีครับพี่ตัวนี้
สีแดงจัดเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เพียงแต่มันขีฝ่ามืดครึ้มซื่อๆพี่น้องนี่ แดงจัดมาก อ่ะเบอร์สามครับพี่น้อง
เบอร์สามครับพี่
เบอร์สามจะพาไปดูไอ้แม่แดงนวลนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเบอร์สามแม่แดงนวลอันนี้ก็น่าจะเป็นงัวแยกลูกคือกันนะครับพี่น้องแต่ว่า
ตัวนี้เจ้าของเพิ่นว่าผสมไว้ว่างอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับพี่
ผสมไว้แล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้องครับไอ้เพิ่นไส้พอได้ครับตัวนี้
แม่นครับ พรคุ้มฝูงไหมครับพี่
อันนี้ผสมจริงนะครับผสมตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอ่อเพิ่นบอกว่าให้ลูกไว้ตัวแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ลูกมาประมาณสองตัวครับ
ประมาณสองตัวนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละส่วนหน้าส่วนตานะครับเนาะเบิ่งเอาไกลๆเลยนะครับเด้อนี่
ครับ
อ่ะสุดท้ายให้เบิ่งจะชัดนมกับซีหัวนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับหมายเลขสามนี่
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับผม
สามหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับอันนี้ผสมให้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาไปรุ่นเอาครับพี่
เอาไปลุ้นอีกนะครับพี่น้องครับมีงัวทองอยู่นะครับพี่น้องครับทองที่ตรวจทองให้แล้วก็มีนะครับเด้อเดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน
ครับ
อ่ะเบิ่งด้านข้างเนาะนี่ เตรียมตัวด้านนี้นะครับหางยาวเลยเด้อครับเด้อตัวนี้ ผู้ใดมักพ่วงหางไอ้ใหญ่ๆยาวๆนะครับเนาะเอาตัวนี้ไปเลย อ่ะ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนถ่ายเนาะ ตัวนี้ เบิ้งการเดินการยางนะครับเนาะ อ่าอันนี้เพิ่นส่งฟรีไอ้ทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีเสือแถมให้พร้อมนะครับเนาะ
ครับ
นี่ ส่วนส่วนหน้าส่วนตานะกีบเล็บกันดีๆอยู่ดอกครับผม บ่ได้ยาวครับ อ่ะ สามหมายเลขแล้วต่อไปหมายเลขสี่ครับผม
หมายเลขสี่ครับพี่นี่ครับ
หมายเลขสี่นะครับ
หัวสาวครับตัวนี้
เอา ตัวนี้ก็เป็นงัวสาวตัวแดงดีขึ้นกันครับผมแล้วก็แดงโบดเลยนะครับเนาะ
แดงโบดครับผม
ตัวนี้สูงเอ่อร้อยสี่สิบกว่าแล้วล่ะครับผมตัวนี้ก็ได้ อ่ะนี่พวงหางนะครับเนาะ แข้งขานี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพายางเมืองไทยหมายเลขสี่วัวสาวยังไม่ได้ผสมเด้อตัวนี้พี่น้องอ่ะ ตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นสองครับพี่
ห้าหมื่นสองนะครับอันนี้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อพวงหางกับบักยาวบักใหญ่นะครับเนาะตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
ตัวโบดดีครับ
บดดี
ครับ
นี่แหละเนื้อหนังพี่น้องครับ เอาอยากจะได้มาเอาเลยนะครับเนาะ บดจัดจัดเลยตัวนี้ อ่า เอาสิพาเบิ้งไกลๆพี่น้องครับเอาเบิ้งเลี่ยมนี่ครับผม อ่ะ ห้าหมื่นสองตัวนี้แดงดีเด้อครับพี่น้องครับเนื้อหนังของกลางที่จะหนาเลยแหละยุ่ยๆเลยแหละหนังข้อก็ได้ อ่ะตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
แต่ก็ ก็บ่มีครับแต่ว่าเคยผ่านสงครามมาแล้วครับผม
ผ่านสงครามรัสเซียมาแล้วนะครับมีห้อยล้ำปีแต่ว่าหายหมดเลยเด้อครับตัวนี้เด้อ
หายหมดแล้วครับผม
หายหมดแล้วนะครับพี่น้องครับเอาเด้อ
ครับเป็นตะปีกายพุ่นแล้วครับพี่
นี่นะครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้มาเอาเลยนี่แหละครับก็บอกกันตรงๆนั่นสิแหละครับผม
ครับ
อ่ะผู้ใดรับได้ก็เอาไปครับพี่น้องครับนี่แต่ส่วนใหญ่ผมไปไทยมานี่แม่เป็นลำปีลูกเกิดมาว่าเป็นจักตู่พี่น้องเออแดดออกแล้วครับอันนี้เห็นชัดไป อ่า ห้าหมื่นสอง
สีดีพร้อมครับพี่ตัวนี้
สีแดงดีนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อครับเด้อเมื่อกี้มันแดดบดบผมสิย้อนขึ้นไปเบิ้งให้เบิ้งสีมูนี่อีกเที่ยวนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้ก็สามหมื่นกว่านะครับเด้อตัวนี้อ่า
ครับผม
นี่นี่สีแบบนี้นะครับเด้อนี่สีตัวแดงๆตัวนี้เป็นจังสีนะครับหมายเลขสองพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้งนี่ นี่นะครับเด้อ
ตัวนี้สีจัดครับพี่
ไป ตัวนี้สีจัดเลยนะครับอยากให้เห็นไส้แดดซื้อๆครับพี่น้อง
ครับ กันไปสมบูรณ์สมบูรณ์นี่แห่งสีเข้มดีนะครับพี่
เมียน เอา นี่แหละงัวแยกลูกมันกับลูกกับสิหิดนมจังน้อยครับพี่น้องครับน้ำเลี้ยงก็อาจจะขาดหายไปก็จังเอาไปเลี้ยงไปขุนเอาให้มันอ้วนนะครับ อ่ะนี่นะครับด้วยสีของหมายเลขสองครับพี่น้อง นี่ อ่ะนี่แหละครับ ต่อไปหมายเลขห้าครับผมมานี่ แม่ลูกตัวหนึ่งงามๆนะครับจังไปเบิ่งกัน
หมายเลขห้า ครับนี่ครับหมายเลขห้าครับพี่
หมาย เป็นตัวเท่าโบดใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้
ครับเท้าโบดครับผม
ตัวนี้ผสมไปหรือท้องไปครับ
ท้องสามเดือนครับ
ตัวนี้ท้องสามเดือนรับประกันท้องเหมือนบ่ครับ
ครับ ประกันท้องครับผสม
อันนี้ตัว อ่า
เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งอันนี้มีใบมีหลอดไห่อยู่นะครับเนาะ
ครับ ใบมีให้ครับแต่ว่าใบท่านได้เอามาครับผม
โอ้เจ้าของเก่าท่านไหนออกมา
ครับเจ้าของลืมไหมครับไปซื้อมาเราได้มาลืมแต่ว่าบ้านบ้านทัดไปนี่แหละครับผมเดี๋ยวไป
โอ้ถ้า อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
ครับผม
เอาตัวนี้สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับเป็นลูกที่ได้ครับอยู่นี่ตัวนี้
กสิลูกสามในท้องครับผม
ลูกที่สามในท้องนะครับตัวนี้ผู้ใดอยากได้บูทจัดๆนะครับเด้อ
ครับผม
ตัวนี้เลยนะครับเนาะน่าจะประมาณลูกที่สามนะครับเด้อ
ผม
นี่ เบิ้งงัวท้องของใบปอฟาร์มนี่ อยากให้พี่น้องฟังราคาไปนำกันผมท่านไอหูนะครับราคาอยู่นี่ อ่าตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าครับพี่
ห้าหมื่นเก้าไหมพี่น้องครับนี่แหละบอกแล้วให้ติดตามไว้เลยนะครับเป็นงัวท้องกะสิอ่าราคากะสิมาประมาณนี้แหละครับพี่น้องห้าหมื่นเก้า
ท้องสามเดือนครับผม
ท้องสามเดือนนะครับ อันตรวจท้องมีคลิปตรวจให้บ่ครับ
มีครับผมตรวจ
มีอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ งัวตัวนี้มีตำหนิอย่างบ่ครับ
บ่มีครับพี่
ไม่มีนะครับเนาะ
ครับ รับประกันเลยครับผม
อ่า นมสี่หัวอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวจะพาเบิ้งทางไทยนี่บดบดจัดดีตัวไหนเด้อครับเด้อตัวนี้ เอาให้เบิ้งไทยยางไปน้ำครับนี่ บดจัดจัดเลยนะครับเนาะ เอาผู้ใดมักงัวทองนะครับพี่น้องทองสามเดือนแล้วชัวร์ๆแล้วเด้อเอาตัวนี้เลยครับผม นี่ อยากได้ตัวไหนมาเลือกเอานะครับพี่น้องครับที่ใบปอฟาร์มนะครับเนาะเอาเด็ดครับผมต่อไปจะเป็นหมายเลขหกตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ
หมายเลขหก
อ่าตัวนี้ครับ
ครับพี่ นี่ครับ
รายละเอียดตัวนี้ผสมไปหรือท้องไปครับ
ตัวนี้ขึ้นพร้อมผสมแล้วครับพี่จับรอบหน้าผสมได้เลยครับ
วันนี้มันขึ้นแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วนะครับเด้อเป็นงัวสาวหรือให้ลูกมาแล้วครับตัวนี้
เป็นงัวให้ลูกมาแล้วครับผม
เป็นวัวที่ให้ลูกมาแล้วเด้อครับเด้อน่าจะโตนึงนี่แหละพี่น้อง
ครับ ครับอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่ตัวหนึ่งถึง
อ่านี่เด้อส่วนหน้าครับ
ครับ
อ่าวัวท้องว่างนะครับ
ครับท้องว่าง
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไดครับหมายเลขหกนี่
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับพี่
สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละอันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้แหละครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
ครับ
รถรับส่งเพิ่นมีให้เด้อครับเด้ออู้รถรับส่งเป็นรถห้องปะล่ะ
รถอ้ายอยู่นี่แหละครับ
<laughs> รถอยู่นี่แหละพี่น้อง
ครับผม
อ่านี่นะครับ เอานี่ส่วนไทยนะครับเนาะ นมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องพ่วงหางกับบ่ดอกบ่ด่างบ่แซมครับผมอ่ะกีบเล็บกับเบิ้งเอาใกล้ๆนี่แหละครับสั่นๆอยู่เด้อครับเด้อทั้งกีบหน้ากีบหลังแหละครับ นี่หูสั่นๆนะครับตัวนี้ เอาสี่หมื่นกว่าตัวนั้นตัวนี้เนาะ
ครับสี่หมื่นห้าครับพี่
สี่หมื่นห้าดิพี่น้องครับตัวนี้ต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ครับ ซื้อไปแล้วก็ให้พี่น้องเอาไปผสมเอาเลยครับมักตัวใดใส่ได้เลยครับ
เรียกพอ เรียกพอใส่เอานะครับเนาะ
แม่นครับผมเพราะว่า
ต่อไป อ่าสิภาพไปหมายเลขเจ็ดตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับ สูงกว่าสิบร้อยหกสิบคนตัวนี้ อ๋อใหญ่คักเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ อ่าตัวนี้งัวให้ลูกมาไปหรือผสมไปครับ
ก็ เจ้าของเพิ่นว่าผสมมาแล้วเด้ครับพี่แต่ว่าให้พี่น้องเพิ่นเอาไปรุ่นเอาครับพี่
โอ้อันนี้ผสมมาโดนไปเพิ่นว่านะครับ
เพิ่นได้ผสมประมาณเดือนกว่าแล้วไหมครับพี่
โอ้เดือนหนึ่งมันท่านเดี๋ยวพ่อตรวจแล้วพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตัวนี้แข้งขาใหญ่โครงสร้างใหญ่บักคักครับพี่น้องเอาให้ลูกมาอะไรจักตัวครับตัวนี้
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งถึงสองตัวนี่แหละครับพี่
หนึ่งบ่เกินสองนะครับตัวนี้งัวสดๆใหญ่ๆอยู่
ครับบ่ ครับบ่เกินสองตัวครับ
เอาขอราคานะครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดครับพี่
ห้าหมื่นเจ็ดครับพี่น้องอันนี้คืองัวตัวใหญ่เด้อครับเด้อสูง
ครับผม ครับ ใหญ่ๆเลยครับนี่
เจ้าของงัวสูงร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าครับผม
เออเจ็ดสิบห้านี่ครับเบิ่งเอาเบิ่งงัวตัวเหนียวใหญ่เด้อครับเด้อ อ่ะนี่ใหญ่ๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหน้านะครับเนาะ นี่
ใหม่ๆสดๆนี่แหละครับ
นี่นะครับเด้อหน้าตายังสดใสอยู่นะครับลูกบ่เกินสองดอกพี่น้องครับ
ครับ
นี่ เนื้อกว้างขาขาใหญ่หมดนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาตัวนี้บ่มีตำหนิตรงไหนเป็นบ่ครับ
บ่มีครับพี่รับประกันตำหนิครับผม
ไม่ไม่มีตำหนินะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ทางท้ายนะครับเนาะ นมเหลียวไปตอนนี้ก็ซี่หัวอยู่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะเบิ่งให้อีกอันนี้เป็นเครื่องอมนะครับเนาะนี่พวงหางนะครับนมซี่หัวอยู่ครับ นี่ สิมนะครับเด้อเบิ่งเอา ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ มาเลือกมาชมเลยนะครับเนาะ อันนี้ที่ยืนอยู่นี่ตอนนี้พื้นมันเอียงนะครับพี่น้องครับพื้นมันจะเป็นลาดเอียงขึ้นตรงถนนใหญ่นี่แหละครับพี่น้องครับนี่ เอาอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องตัวบักใหญ่เออ หัวเฉียงเฉียงนะครับเด้อ
ครับเชียงเชียงครับ
ตัวต่อไปหมายเลขแปดครับ
นี่ครับพี่
มีครูแม่ลูกให้ไล่อยู่ด้วยพี่น้องจังเมืองเอานะครับเนาะ
นี่ครับ
หมายเลขแปดกับตัวใหญ่อันนี้ก็ร้อยห้าสิบกว่าคือกันนะครับอันนี้
ร้อยห้าสิบ ขายลูกไปหกหมื่นกว่าคือกันครับพี่
หกหมื่นกว่าเอาเทียบเบื้องกับความสูงนะครับเจ้าของว่าสูงร้อยเจ็ดสิบห้าตัวนี้
แม่น
ร้อยห้าสิบห้าน่าจะได้นะครับตัวนี้เด้อเอาโบดจัด
ครับ
ตัวนี้ผสมไปครับ
ตัวนี้ บ่แน่ใจเด้อครับพี่เพราะว่าเพิ่งแยกลูกมันขายไหมครับพี่
โอ้แยกลูกไปแล้วลูกขายได้หกหมื่นกว่าแต่ว่าบ่รู้ว่าผสมไว้ไปนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
แต่ว่าโครงสร้างใหญ่แดงดีโบดจัดคือกันนะครับเอาฟังราคาก่อนครับหมายเลขแปด
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพี่น้องตัวบักใหญ่เด้อครับมาเบิ่งตัวจริงเอาก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิว่าผมตัวว่ามันสิตัวใหญ่คืออ่าที่ผมว่าบ่นะครับเนาะนี่หมายเลขแปดเปิดไว้ห้าหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆ
ใหญ่จัดครับตัวนี้
ผู้ใดอยากจะได้หัวลูกกระทบนะครับโครงสร้างแข้งขาใหญ่ๆแล้วก็ดำๆ ตัวหมายเลขแปดนี่ก็เอาพิจารณาไปอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง พูดคุยต่อรองได้ทุกตัวนั่นแหละส่งให้ฟรีนะครับทุกๆตัวเสือแถมให้ทุกตัวนะครับเด้อ
ครับผมเอายางให้เพิ่นเมืองในหลัดไป
อ่าเอาเดินเดินลูกเดิน
เดินไป
นี่ มาถึงเฉียงนะครับเนาะนี่ส่วนไทยนะครับเด้อ
เดินให้เพิ่นเมืองใน เดินให้เพิ่นเมืองใน
ปัญหาขาทกขาถอนบ่มีมันบ่ครับ
บ่มีครับพี่รับประกันครับผม
รับประกันให้พร้อมนะครับเด้อพี่น้องเอา
เอายางดีๆยางดีๆ
นี่เบื้องกาก้าวขาไปน้ำครับพี่น้องครับนี่ เออนี่นะครับเด้อเอาดันมันถอยหลังให้เบิ่งนะครับ นี่เออได้บ่แน่นบ่ตกดอกครับพี่น้องขันมันถอยหลังขันขามันตกมันสิขาลากไว้แล้ว
ครับ
เอาถือว่าบ่มีตำหนินะครับเด้อตัวนี้ หมายเลขแปดครับผมเอาให้เบิ่งเลี่ยมอีกเทื่อครับ นี่ ต่อไปหมายเลขเก้ากับตัวใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง
เนี่ยครับ
อันนี้หมายเลขเก้าก็ถือว่าที่เด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะใหญ่ๆเลยอ่าเบื้องท้ายยัง
ครับผม ตัวนี้ก็ เปิดไว้บ่แพงครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดบ่แพง
ครับ
เบื้องไอ้ความสูงตัวนี้คือ ผมว่ามีร้อยแต่ร้อยหกสิบไปพี่น้องครับบ่ถึงกับเหลือหน่อย
ครับ
เมื่อดีบ่ดีอาจจะเกินนั่นนะครับเนาะเอาตีว่าร้อยหกสิบบวกลบซะเจ้าของว่าสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเบื้องเอา ตัวนี้ให้ลูกมาเลยจักตัวครับ
ให้มาสองตัวครับพี่
สองตัวนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงวดผสมไว้ไปครับ
เป็นท้องว่างครับพี่ให้
ตัวนี้ยังท้องว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาขอฟังราคาหมายเลขเก้านะครับ
เพิ่งแยกลูก ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับพี่
สี่หมื่นเก้าไหมครับตัวบักใหญ่ไหมครับเอามาเลือกมาชมมาเบิ่งเอาเนาะนี่แหละส่วนหน้าส่วนตาครับผู้ใดมักงัวหน้าโหนกโหนกงัวลูกกระทบโครงสร้างใหญ่ๆนะครับเนาะเอามาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับมักแบบนี้อันนี้งัวเฉิงๆนะครับเด้อ
ครับ
อ่าตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีครับพี่
ไม่มีนะครับน้มเหลียวไปกับซี่หัวดีเด้อพี่น้อง
ครับผม
หางบักใหญ่บักเงานี่เบิ้งทางนี้เอา พวงหางบักใหญ่เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาเบิ้งทางท้ายนะครับเนาะ ดูส่วนท้ายโอ้ตัวใหญ่ร้อยหกสิบแต่แท้พี่น้องเบิ้งเห็นแล้วบัดนี้ เบิ้งจังหวะละร้อยหกสิบบวกแน่นอนรับประกันให้เลยตัวนี้ เออ นี่นะครับเด้อมาเอา มาชมเอาครับสี่หมื่นเก้าพันนะครับกับหมายเลขเก้านะครับเด้อเดี๋ยวต้องถอยออกมาห่างไกลๆอีกครับพี่น้อง อ่า ต่อไปก็จะพาไปเบิ้งครูให้ไล่หมายเลขสิบซึ่งเป็นแม่ลูก
ครับ ครับแม่ลูกครับ
เอาผมท่านไหนเบิ้งตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะพี่น้อง
ลูกแม่ครับพี่
ลูกตัวแม่มันบ่ครับ
ครับผม
ลูกตัวเมียนะครับเด้อแดงดีดีครับ
ครับ
นี่แหละพี่น้องครับงัวแม่โบดสิให้ลูก
ลูก ครับ
นี่คลิปหูดำๆงัวเหลืองๆขอบเปลือกนะครับบดๆนี่มันสิให้ลูกออกมาแบบนี้นะครับเด้อซึ่งมันจะเป็นสีเดียวกันครับกับแม่นั่นเลยครับนี่
แม่นครับ
นี่เบิ้งเบิ้งโลดนี่
กับแม่ท้องครับพี่
นี่
สีเดียวกันกับแม่ท้องเลยครับ
อ่า คือสีเดียวกันกับแม่ท้องตัวนั้นนะครับเนาะเอาหมายเลขสิบเป็นคู่แม่ลูกตัวเมียนะครับลูกตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกซีไว้ไหมครับพี่
มีมีใบไห่บ่ครับ
ใบนี่บ่มีเด้ครับพี่
เจ้าของเก่าว่าซีไว้นะครับเนาะแต่ไม่มีใบนะครับเด้อเอาดึงหน้าแม่มาทางนี้ครับบัดนี้จังจะเห็นเห็นลูกชัดๆนะครับเนาะ
ครับผม อ่า
เอออ่ะดึงไปดึงไป
อ่าฮะ
เออสิพาเบิ้งลูกซีไว้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกได้ประมาณสี่เดือนครับพี่
ได้ประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องครับเอาไปไหมลูกไปไหมเดินเดินเดิน
ครับผม อ่ามามาพี่ อ่า
ประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องตัวใหญ่ครับดำทั้งแม่ทั้งลูกเลยเด้อจิ๋มตัวนี้
ครับ
แม่มันผสมไปไปครับตัวนี้
แม่ยังครับพี่
แม่ยังว่าท่านผสมสูงกับสิประมาณร้อยสี่สิบห้าเด้อครับตัวแม่เพิ่นนะครับ
ครับผม
อ่าบัดนี้เป็นลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกสองครับผม
เป็นลูกที่สองนะครับพี่น้องครับเอา
ครับ ลูกนี้ลูกที่สองในท้องครับผม
อันนี้อันนี้ผสมไปก่อน
ยังครับพี่ ให้ให้พี่น้องเพื่อนไป
ยังเนาะ โอ้ตัวนี้ลูกแรกลูกต่อไปลูกที่สองนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นมซีหัวอยู่ด้วยครับแม่นี่
ครับ ครับผม
เอาฟังราคาหมายเลขเบอร์สิบนะครับครู
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับพี่แม่ลูก
เจ็ดหมื่นห้าพี่น้องครับเอาตัวนี้น่าจะสายใหม่นะครับเด้อเจ็ดหมื่นห้า
ครับ
แม่ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกนะครับเด้อเอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้ออ่ะ นี่นะอ่าผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับนะมาเอากันเลยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าตัวนะครูนี่เนาะ
แม่นครับพี่นี่แหละครับ
อ่านี่เบื้องส่วนหน้าส่วนตาใกล้ๆหมายเลขสิบนะครับเด้อเอา
นี่แหละครับ
แข้งขาครับผม เอาจูงให้เบื้องท้ายยางจักหน่อยนะครับ อ่า
อ่า อ่ายางมา
อ่าเดินเดินลูกเดินอ่ะบ่เป็นยังครับแต่ว่าบ่มีขาโทขาถอนนะครับเนาะ
บอบอครับ รับประกันเลยครับ
อ่า นี่นะครับพี่น้องครับอยากจะได้มาเอาเลยอยู่ ใบปอฟาร์มมีให้เลือกหลายนะครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องมาเลือกมาชมเอาเลยทั้งงัวท้องงัวแม่ลูกงัวสาว มื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้นะครับเนาะครับ
ครับผมพี่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามรับชมแล้วก็ติดตามใบปอฟาร์มไว้ให้ดีๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง